สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับผม Yamashiro วันนี้เรามาพบกับเกม Minecraft 1.18.2 นะครับ เย้ part ที่ 3 แล้ว ไวมากแป๊บเดียวก็ทำ part ที่ 3 แล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาเล่น เอาชีวิตรอดในคืนแรกก่อนเนาะ ช่วงนี้ ยามะเนี่ยลองไปเช็คดู ในส่วนของโพลที่แบบแน่ชัดแบบ 100% มาแล้วก็คือทุกคนเนี่ยโหวตไปในทาง ว่า อยากให้ยามะเล่น mod ในแบบเอาชีวิตรอดนะเนาะเอาชีวิตรอด mod ซึ่งยามะก็ตั้งโพลไปอีกว่า จะให้เล่นเป็น mod อะไรดีซึ่งทุกคนโหวตเป็นเสียงเดียวกันว่า map ผี mod ผีเลยนะครับซึ่ง ยามะถามว่าชินกับ mod ผีไหมไม่ชินอย่างมากเลยแต่ว่าทุกคน ขอร้องให้ยามะแบบเล่น mod ผีนะเล่น mod ผีนะก็โอเคครับยามะก็จะเล่น mod ผีให้ แต่ทุกคนจะให้ยามะเล่น mod ผีอะไรล่ะ มี mod ผีเยอะมากเลยนะ ทั้ง ดีเวลเลอร์อะไรต่างๆเนาะแล้วก็ mod ผีอื่นๆ ซึ่งถามว่า สติดกล่อมต่อมกลัวยามะไหม สกิดแน่นอน 100% ครับ ได้สกิดร้องกรีดกันแน่บอกเลย แต่ว่าในเมื่อท่านผู้ชมขอยามะก็จัดให้ คราวนี้ ท่านผู้ชมขอให้ยามะ เนาะร่วมกันพัฒนาช่องโดยการแบบเล่นเกมผีเล่น Minecraft map ผีอะไรอย่างนี้ก็ ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับยามะด้วยนะครับ ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยามะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเนาะยามะก็พัฒนาฝีมือเรื่อยๆเนาะ วันนี้อาจจะ ถ้าเสียงคลิปดังไปเสียงยามะพูดเนาะดังไปก็ขอโทษด้วยนะแต่ว่ายามะลองปรับให้เสียงดูดังขึ้น เพราะว่าเวลายามะ ใส่ sound effect อะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ ไม่กลบเสียงเนาะ ยามะก็จะได้เสียงดูดังขึ้นด้วยทุกคนก็ได้ยินเสียงยามะชัดขึ้น ถือว่าช่วยเป็นกำลังใจให้ยามะด้วยนะ คลิปที่3นี่ยามะถ้าที่จำไม่ผิดน่าจะออกในช่วง วันพฤหัสหน้าเลยเนาะวันพฤหัส ของอาทิตย์ถัดไปเลยเพราะยามะถ่ายคลิปแบบ มาราธอนมาก คือแบบ เหมือนคนว่างอ่ะเหมือนคนว่างแบบ ตัดคลิปแบบรัวๆแล้วก็ทำไว้ แปะในหลายๆอาทิตย์ถัดไปข้างหน้านู้นเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามยามะด้วยนะ ถ้า ยามะเนี่ยเป็นคนที่ อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามไปพร้อมกันกับยามะเนาะถ้าท่านไหนแบบ มาดูเพราะว่าแบบ แอบส่องมาดูแล้วเจออย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบ ดูแล้วไม่ชอบใจยังไงก็ขออภัยไว้ก่อนแล้วก็ สามารถแบบ ยังไงดีอะเขาเรียกว่า ติดตามดูไปก่อนเนาะถ้าไม่พอใจยังไงก็ไม่ดูยามะก็ไม่ว่าเนาะถือว่า อาจจะไม่ถูกใจอาจจะยังไม่ แบบยังไม่สุดอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าอยากติดตามร่วมกันกับยามะคืออยากเห็นยามะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชม ทุกคนก็สามารถมาติดตามได้นะติดตามดูการพัฒนาการของช่อง Yamashiro เนาะ เพียงคนดูหนึ่งคนยามะก็ดีใจมากแล้วเนาะเพราะว่ายามะลงมือด้วยตัวเองเนาะทำด้วยตัวเองแล้วก็ พัฒนาฝีมือด้วยตัวเอง แล้วก็ โปรแกรมต่างๆเนาะ ยามะพัฒนาด้วยตัวเองก็จริง อย่างที่ยามะพูดแต่ว่ายามะก็คอยมีเพื่อนช่วยเหลือเนาะ คอย support แบบ ในเรื่องแอปตัดต่อให้นู่นนี่นั่นเนาะช่วยบอกเทคนิควิธีการเพียงเล็กๆน้อยๆเนาะต้องพูดว่าเล็กๆน้อยๆเลยแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าลองให้ยามะปรับตามรูปแบบยามะดู ยามะก็ต้องลองเล่นลอง ใส่เท่าที่ทำได้เนาะเท่าที่แบบ ยามะเป็นแล้วกันเนาะแล้วก็ยามะก็ต้องไปหัดอีกหลายอย่างเลยทุกท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ย ถ้าอยากเห็นยามะเติบโตไปเรื่อยๆก็ลองมาติดตามดูแบบยาวๆเลยเนาะ อาจจะแบบ ติดตามจน500 sub 1,000 sub หรือว่า 10,000 sub หรืออะไรก็ตามแต่ยามะมีเป้าหมายถึง500 sub ก่อนเนาะท่านผู้ชม อยากลอง ท้าทายตัวเองดูเนาะคอนเทนต์อาจจะยังไม่ค่อยดีมากเพราะว่ายามะอาจจะไม่ได้ตามเทรนด์แบบ เทรนด์ Minecraft ขนาดนั้นเนาะอาจจะสวนๆนิดนึงเนาะแต่ก็ ยามะอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีๆมากๆเลยแบบ พัฒนาแบบเต็มที่แบบเต็มฝีมือค่อยๆแบบ พัฒนาฝีมือแบบ ไปอย่างมีระบบอะเนาะระบบของร่างกายเราก็คือต้องค่อยๆเรียนรู้ไปทีละอย่างละอย่างเนาะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับสมดุล ภายในจิตใจเราก่อนเพราะว่า เนาะยามะเป็นคนที่ ขี้กลัวอะไรหลายๆอย่างเนาะท่านผู้ชม อาจจะมาฟังยามะบ่นหน่อยเนาะ คุยเล่นๆระหว่างตัดไม้เนาะ เดี๋ยวถ้ายามะอยากจะตัดคลิปตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวยามะจะ บอกกับท่านผู้ชมแล้วกันเพราะว่าบางทีเนาะ นึกอยากจะตัดก็ตัดแล้วเดี๋ยว บางอย่างมันก็ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะผู้ชมอาจจะแบบเฮ้ยตัดไม่ professional เลย ต้องขออภัยจริงๆนะเพราะยามะแบบมือใหม่จริงๆอยากลองพัฒนาฝีมือตัวเองเพื่อไปจุด ที่ดีที่สุดกว่านี้เนาะอาจจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างฮวบฮาบ อย่างเช่นตัดไม้เงี้ยเนาะยามะก็อาจจะแบบ เราจะทำยังไงดีอย่างเงี้ย ดูผู้ชมดูตัดไม้เรื่อยๆอย่างนี้เบื่อแน่นอน 100% อย่างเงี้ยเนาะ เราก็ต้องพัฒนาฝีมือเนี่ยเราก็ต้องไปหา Fighting กับ Monster เพื่อ ได้คอนเทนต์ ใหม่ๆเนาะเฮ้ยได้ธนู นี่ก็สบายเลยสิครับ คุณ skeleton ขอบคุณมาก ช่วงนี้ยามะก็จะแบบเคลียร์บ้านเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ หรือที่จะเรียกกันได้ก็คือคลิปที่แล้วเนาะ เพราะว่า ยามะเนี่ยจะค่อนข้างอัดแบบถี่หน่อยคือ วันนี้ ลงอีกคลิปนึง ตัดคลิปใหม่ล่วงหน้าเลยอย่างเงี้ยที่ยามะบอกไปต้นคลิปอะเนาะดังนั้นเนี่ย เวลา ยามะพูดเนี่ยก็จะค่อนข้างจะไปตรงๆคล้องๆกับคลิปที่แล้วเนาะเพราะว่า ยามะตัดแบบมาราธอนมาก หมายถึงว่าไม่ได้ทำคลิปแบบอัดทีเดียวรวดวันแล้วก็ มาพูดเนาะดังนั้นเนี่ย ก็คือลงคลิปเสร็จปุ๊บ ยามะตัดต่อเลย คือเริ่มอัดใหม่ทำใหม่เลย แบบไม่ได้ต่อเนื่องยาวนานแล้วมาตัดเป็น part ๆอย่างนี้ไม่ใช่เนาะ ยามะนี่คือตัดแบบคลิปต่อคลิปอ่ะ คือ EP 3ปุ๊บก็อัดใหม่เลย retake ใหม่ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะลกๆบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะ แต่ว่าเรามาดูยามะตัดไม้ไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวยามะจะตัดคลิปในอีก3 2 1โอเคกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมได้ ตัดวิดีโอช่วงตัดไม้ไปเนาะก็อาจจะตัดได้ไม่เยอะมากเนาะเพราะว่ายังใช้ขวานหินธรรมดาอยู่ก็จะตัด โซนตรงนี้ แล้วก็ตรงพื้นที่ข้างๆบ้านเนาะขยายออกไป ซึ่ง ผมบอกเลยว่าทรหดมาก เพราะว่าการตัดไม้เนี่ย ถ้าเป็นขวานหินธรรมดาเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าแล้วก็นานมาก ดังนั้นเนี่ยผมก็เลย เอาอย่างนี้ดีกว่าเลยการตัดคลิปออกไปเลย เนาะ ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องแบบ อุ๊ย ดูยามะตัดต้นไม้เดี๋ยวจะเบื่อกันเนาะวันนี้เราก็จะ มาทำฟาร์มกันเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็กำลังขุดดินเพื่อทำพื้นที่ฟาร์มอยู่แต่ว่า ผมจำได้ว่าตรงเนี้ยเรามีฟาร์มอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่พอสำหรับ ยามะนะ นั้นเนี่ยยามะก็เลยจะต้องทำฟาร์มเพิ่มเพื่อ เอาไปแลกกับ NPC เนาะ จะได้มี emerald เพื่อเอาไว้ทำของให้กับตัวละครของเราเนาะ ดีซอมบี้หวัดดี เรารอดตายเนาะวันนี้เรารอดตายเพราะว่า เรามีน้องฮ่องฮ่องช่วยเหลือเรา ในการจัดการ skeleton ให้เนาะ ตอนนี้วิ่งหนีกันจ้าละวันเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้วิ่งหนีกันวุ่นวายน่าดูเลยนะฮะ ดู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  ขอบคุณครับ มีเลี้ยงน้องๆไว้ก็มีประโยชน์นะฮะบอกเลย แต่ว่าผมไม่มีกระดูกนี่สิประเด็น เนาะ เอาละ งานหยาบของผมแล้วทีนี้ ดีนะที่เป็นเวอร์ชั่นแบบ Survival ธรรมดาเนาะถ้าเป็นแบบ Hardcore Mode นะคุณทุกคนผมว่าคลิปน่าจะตัดจบตั้งแต่ แรกๆแล้วอะ ตอนนี้ยามะก็ปิ้งเนื้อหมูปิ้งถ่านไว้เนาะแล้วก็ ย่างเหล็กไว้ เอาละยามะไม่ได้นอนหลายคืน แฟนทอมเกิดแล้ว ซอมบี้มาหา วิธีแก้ก็คือการนอนนะครับท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ย โอ้ยตีบล็อกไม่ค่อยถูก อันนี้คือเป็นเครื่องยืนยันว่ายามะตัดไม้จริงเนาะไม่ได้นอนเลยตัดไม้ตลอดเนาะไม่ได้นอนเลย แฟนทอมเกิดเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่ามาว่าอย่ามานอนดีกว่า เดี๋ยวจะแย่เอา เรียบร้อยตายแล้วเย่ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวยามะจะทำฟาร์มเนาะท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยยามะกล่าวว่าจะทำฟาร์ม เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปทำตรงนู้นเดี๋ยวติดบ้านเนาะ ยามะก็เลยขุดดินออกมาหน่อยนึงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อๆกันเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำฟาร์มปลูกผัก ปลูกสิ่งของที่เรา ได้จากตรงนู้นมาเพิ่มเนาะ ตรงนู้นก็คือตรงนั้นอะตรงนั้นเนาะ ก็จะมาทำเพิ่ม ให้มันขยายให้ใหญ่ขึ้นเราจะได้แบบ เก็บทรัพยากรได้มากขึ้นนะท่านผู้ชม ตอนนี้ยามะลืมไปแล้วนะว่าคลิปที่2เนี่ยยามะบอกว่าจะทำอะไรต่อเนาะ ดังนั้นเนี่ย part ที่3เนื่องจากเรา อัดมาแล้วก็ detect มาแล้วก็ อันนี้เลย เดี๋ยวเรามาทำฟาร์มกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวยามะก็จะ เอาเป็นปกคลิปแบบทำฟาร์มเนี่ยเนาะทำฟาร์ม คลิปนี้ก็ตัดแบบสั้นๆก็ทำฟาร์มแล้วกัน part 3 part 4ก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะท่านผู้ชมว่ายามะจะทำอะไรดี เพราะว่ายามะต้องไป detect part 2ด้วย แล้วก็ detect part 2เสร็จปุ๊บ ก็ไปดู detect part 3ว่ายามะทำอะไร ยามะก็จะค่อยๆตัดคลิปเป็น part ว่า part นี้ทำอะไรดี part ข้างหน้าทำอะไรดีเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ส่วน mod ผีทุกคนไม่ต้องกลัวว่ายามะจะไม่ทำตามสัญญา ยามะทำแน่นอน แต่ว่ายามะกะว่าขอตัดคลิปในส่วนของเอาชีวิตรอดให้เสร็จก่อนเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวจะ เอาชีวิตรอดยังไม่ทันจบเลย ยามะเริ่มอันใหม่แล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะอยากให้เริ่มอันใหม่ก็ ทำได้นะท่านผู้ชม ทำได้ แต่ว่า ท่านผู้ชมต้องมา เป็นกำลังใจให้ยามะเยอะนะ ขอถ้า ท่านผู้ชมอยากให้ยามะทำคลิปเลยเร็วๆเนาะ ก็ขอคลิปนี้สัก 20 ไลค์ก่อนละกันเนาะ เพราะว่ายามะคิดว่าน่าจะ ไม่ถึง 20 ไลค์หรอกเนาะ น่าจะไม่ถึง เพราะว่าท่านผู้ชมยังติดตามไม่เยอะเนาะ ดังนั้นเนี่ย เอาขอเป็น 20 ไลค์ละกัน เป็นกำลังใจให้ยามะว่า เอ้ย ท่านผู้ชมดูอยู่นะ ท่านผู้ชมแบบ อยากติดตาม การเจริญเติบโตของยามะเนาะ ยังไงก็ ช่วยกดไลค์ให้ถึง 20 ไลค์พอละ ยามะไม่มักเยอะเนาะ เอาน้อยๆ เอาสัก 20 ไลค์ก่อน เป็นขั้นต้นเนาะ วันนี้ เอาละ ได้พื้นที่สำหรับการทำฟาร์มแล้ว เย้ ทำได้กี่ฟาร์มเลยเนี่ย น่าจะเยอะอยู่ ขอถัง1ใบครับผม เบิกงบประมาณแผ่นดิน ถัง1ใบ ระยะวัดตามเดิมนะครับ 4 คูณ 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 นี่นะ 4 คูณ 4 ปึ๊บ มา 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 นี่นะครับ เราก็จะมาทำฟาร์มกันเนาะ วันนี้ ปึ๊บ บอกเลยมีกินมีใช้ งานนี้เราจะ ค่อยๆพัฒนาฝีมือกันไปเนาะท่านผู้ชม ค่อยๆพัฒนาฝีมือกันไป ทำเป็นฟาร์ม ข้าวฟาร์ม ขั้นพื้นฐานก่อนเนาะ จะได้ไม่เยอะเกินไป คลิปวันนี้อาจจะไม่ค่อย ยาวเหมือนคลิปวันอื่นๆเนาะอาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปทำฟาร์มเน้นฟาร์มเลย 1 2 3 4 5คลิปวันนี้เน้นทำฟาร์มอย่างเดียวเลยท่านผู้ชม ดังนั้นในคลิปวันนี้จะสั้นเนาะ สักประมาณ10ได้10นาทีได้อยู่เนาะ ไม่นานไม่นาน คือพอแก้กระใสเนาะไม่ให้ท่านผู้ชมดูเบื่อจนเกินไปเนาะ part นี้ก็ทำฟาร์ม ตัดต้นไม้เนาะทำฟาร์มแล้วก็ตัดต้นไม้ด้วยแต่ยังมาตัดให้ดูแล้วเนาะ 1 2 3 4แต่ว่าอย่ามาตัดออกเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อกัน อยากให้ท่านผู้ชมเบื่อเนาะ นี่ วันนี้เราก็จะมาทำฟาร์มเนาะเราจะทุบฟาร์มนี้ออกแล้วก็ ทำเป็นฟาร์มใหม่เลยเนาะ เราจะไปเริ่มต้นกันใหม่ที่ฟาร์มด้านบนเนาะ มันด้วยเอามันมา ปึ๊บ เย่ เรามาเริ่มทำฟาร์มกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ฟาร์ม ข้าว ต่อไปก็เป็น ฟาร์มมันสำปะหลังเนาะ ถือว่า เป็นของขั้นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆเนาะ นี่ เป็นไง เอาล่ะมีเม็ดเพิ่มเติมไหมมีอยู่นะ หมดแล้ว เดี๋ยวมานับ1 1 2 3 4โอ้พอดีเลย ปึ๊บขั้นแปลงเลยนะ เอาละทีนี้เราก็ทำฟาร์มเสร็จแล้วอันนี้ ขั้นพื้นฐานก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเอาดินเก็บไว้ที่นี่แล้วกันเนาะ แล้วเราก็จะมีขนมปังกินกันแล้ว เย่ เราจะไม่ต้องไปฆ่าหมูเนาะ ยามาเป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากฆ่าสัตว์เพื่อเอามากินเนาะ เพราะว่าอยากเอาไว้แบบดูเป็น prop ติด map ก็ยังดีเนาะ <laughs> ดูเหมือนแบบเป็นพวก vegetable เนาะพวกมังสวิรัติแต่ว่า ไม่ละครับยามาก็ทานปกตินั่นแหละ ทานเนื้อกินเนื้อปกตินั่นแหละแต่ว่า ยามาแค่แบบรู้สึกว่าแบบในเกม Minecraft มันทำดูน่ารักเกินไปจนแบบ ไม่อยากที่จะไปตีไปทำร้ายอะไรน้องเลยเนาะ มาเก็บเบอร์รี่ออกซะหน่อยดีกว่า ยำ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 หวาน นั้นเนี่ย ยามะจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะวันนี้สำหรับวันนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีการทำผักเนาะปลูกทำฟาร์มปลูกผักเนาะ ทำผักปลูกฟาร์มนะขออภัย นะทำฟาร์มปลูกผัก อาจจะวิ่งเล่นๆแล้วก็ ถางดินหน่อยๆเนาะท่านผู้ชมอาจจะไม่นานมาก เพราะว่า คลิป EP 2เนี่ยโอ้โหทุกคนดูกันอิ่มๆเลยเนาะเป็นชั่วโมงเลยยามะเลยแบบทำ part ที่3เนี่ยให้มันสั้นลงมาอีกหน่อยนึงเพราะว่า ไม่ไหวท่านผู้ชมดูเป็นชั่วโมงน่าจะดูไม่ไหวกันแน่นอนดังนั้นยามะอาจจะทำเป็นคลิปไม่ยาวมากไม่สั้นมากเนาะเพราะว่า ยามะเองก็เห็นใจท่านผู้ชมทุกคนว่าแบบ โอ้ยดูคลิปนานมากเบิ้ลเวอร์นู่นนี่นั่นเนาะแต่ยามะก็ พยายามทำจนสุดฝีมือเนาะอยากจะพยายามผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆให้ท่านผู้ชมดูแต่ว่าเนาะมันเป็นเอาชีวิตรอดในคืนแรกอะเนาะเอาชีวิตรอดด้วยมันก็เลยคอนเทนต์อาจจะไม่เยอะดังนั้นเนี่ยขอให้ผู้ชมเข้าใจด้วยนะ ยามะพยายามทำเต็มที่เพื่อท่านผู้ชมให้ได้มากที่สุดเนาะอยากจะ fighting อยากจะนู่นนี่นั่นขอให้ท่านผู้ชมใจเย็นเนาะอย่ามา fighting แน่นอน ไม่ต้องกลัวหรอกนะ อย่ามา fighting แน่นอนแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงแรกๆเนาะช่วงแรกอาจจะต้อง ดูน่าเบื่อน่าเบื่อไปนิดนึงแต่ว่า มันก็ถือว่าเป็นขั้นพื้นฐานที่ดีเนาะสำหรับความแข็งแกร่งในอนาคตนี่เป็นอย่างนั้นเอง เนาะ เราต้องแข็งแกร่งต่อเนื่องเนาะแบบไม่มีหยุดยั้งแต่ตอนนี้เราต้อง ทำความเป็นขั้นพื้นฐานเนี่ยให้ โอเคก่อนเนาะก็อาจจะดูน่าเบื่อช่วง ระดับขั้นพื้นฐานเนาะ ท่านผู้ชมถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็ อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ให้ยามาด้วยนะ อยากรู้ว่าท่านผู้ชมแบบ ติดตามยามาจริงๆยามาอยากเห็นขวัญและกำลังใจของท่านผู้ชมทุกคนที่แบบ อยากติดตามยามะเนาะอาจจะ ไม่มากไม่น้อยนะคอมเมนต์สักนิดนึง เนาะให้ยามะได้ชื่นใจหน่อยนะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากสำหรับยามะเลยล่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวยามะจะขุดดินแล้วก็ ปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะ อรุณสวัสดิ์ เพราะว่าตอนนี้ยามะ มาทำคลิปแต่เช้าเลยเนาะก็เลยบอกว่าอรุณสวัสดิ์เนาะดังนั้นก็สำหรับวันนี้อรุณสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย